เอาเลยครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมาคาดการณ์ 11 ตัวจริงนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับของคู่ระหว่างเยโอวิลนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะทำการแข่งขันนะครับในศึก FA คัพคืนนี้นะครับเวลา 02:55 ตามเวลาประเทศไทยนะฮะแล้วก็อาจจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง7สีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า11ตัวจริงคร่าวๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะมีใครบ้างใครได้ลงบ้างนะครับก็แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับที่เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็รอลุ้นกันอยู่นะครับว่าอเล็กซิสจะได้ลงหรือเปล่า นะครับ ก็สำหรับอเล็กซิสเนี่ยมูรินโญ่ไปเปยออกมานะครับว่าอาจจะมีโอกาสได้ลงสนามนะครับ คือเขาบอกว่าอาจจะมีการ rotation พอสมควรนะครับ ก็เรามาดูกันเลยนะครับ เยวิลครับมาในระบบ 4-4-2 นะครับก็มีโซโก้นะครับ กรีน เบิร์ดเกรย์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยนะครับเก่งมากแค่ไหนเนี่ยแต่ผมก็ไปดูข้อมูลมาอันนี้ก็คือแบบตัวแบบ ตัวหลักของเขานั่นแหละนะครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมาในระบบ 4-3-3 เนี่ย ก็มีการคาดการณ์ครับว่า น่าจะมาในระบบนี้แหละนะครับค่อนข้างที่จะชัวร์นะฮะแล้วก็อเล็กซิสซานเชสเนี่ยนะครับจะเล่นเป็น หน้าขวานะครับ หรือว่าปีกขวาก็ได้นะครับตามที่ทุกคนเข้าใจครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็เป็นลูกากูนะครับแล้วก็มาคัส รัชฟอร์ดนะครับ3ตัวตรงกลางครับก็น่าจะเป็นเอราคาลิกเฟลไลนี่นะครับแต่ว่าผมดูสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้มูรินโญ่บอกว่าอาจจะมีการส่งแม็กโทบิเน่หรือว่าดาวรุ่งคนอื่นลงนะครับหมุนเวียนกันไปนะครับแต่ก็ คือมันเป็นแผนคาดการณ์นะครับยังไม่ชัวร์ 100% เพราะงั้นยังไงก็รอดู ก่อนเกมเตะแล้วกันนะครับมันจะมีการประกาศกันเกิดขึ้นนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าเกมนี้ครับทำการเปลี่ยนอยู่หลายตำแหน่งนะครับก็มีการพัก หลายผู้เล่นเหมือนกันครับอย่างบ็อกบามาติดที่ลงสนามมาอย่างต่อเนื่องก็ได้พักบ้างนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับอย่างเช่นวาเลนเซียประมาณนี้ครับดาวิดเดคีอาอะไรประมาณนี้นะครับก็ได้พักเช่นกันนะฮะ ส่วนสถิตินะครับสถิติ ต่างๆเนี่ยนะครับดูแล้วทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ดูดีกว่านะครับเรื่องอายุเรื่องอะไรนะฮะ แล้วก็การทำประตูเนี่ยมันไม่มีบอกนะครับวันนี้ หมายถึงว่าเว็บนี้มันไม่มี preview ออกมานะฮะเกี่ยวกับสถิตินักเตะนะครับ ส่วนผู้เล่นที่ไม่สามารถลงสนามได้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยครับทางเยลวิลเนี่ยก็มี คนเดียวครับที่ติดโทษแบนนะครับ โดนใบแดงนะส่วนทางแมนยูครับก็เป็นสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับอีกไบยี่นะครับ ไมเคิลคาริกก็รอเช็คสภาพร่างกายครับแล้วก็รวมไปถึงดัลลี่บินด้วยนะครับแต่ว่ามีการคาดการณ์ว่าคาริกน่าจะลงสนามได้นะครับ โอเคคงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กะจะมา ทำ11ตัวจริงคาดการณ์ของคู่นี้นะครับเพราะว่า คือมันได้รับความสนใจมากๆครับจากแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าอยากรู้ครับว่าซานเชสจะได้ลงไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยไปหาข้อมูลมานะฮะส่วน head to head คงไม่มีอะไรรายงานมั้งนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ head to head เนาะมันเป็นแบบ ผลก่อนหน้านี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือ 6 นัดหลังนะครับแมนยู ชนะมา4เกมเสมอ2เกมนะครับ ส่วนเยลวิลก็ตามนี้เลยนะครับตามที่ทุกท่านเห็นเลย โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสถิติมันมีไม่ค่อยมากนะครับ ปกติเว็บนี้เขาจะรายงานสถิติมากพอสมควรนะแต่ว่าวันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะมันไม่ค่อยมีรายงานนะฮะ ก็รอดูแล้วกันนะครับสำหรับคืนนี้ใครรอดูได้ครับก็ตี 2:55นะครับก็ตีไปเลยตี 3แล้วกัน นะครับใคร รอดูก็เก็บแรงไว้ด้วยนะครับ ก็นอนกันเลยครับณเวลานี้แหละนะครับแต่ส่วนตัวผมคงไม่ไหวอ่ะนะครับก็ไม่สบายด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับก็ฝากด้วยครับช่วงเนี้ยมันไม่ค่อยมี ข่าวความเคลื่อนไหวการย้ายทีมละนะครับมันเริ่ม drop ลงแล้วนะครับแล้วก็ อีกไม่กี่วันตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงนะครับเพราะงั้นข่าวมันก็เริ่มเงียบๆลงอ่ะ หลังๆจากนี้ผมอาจจะมาพูดถึงข่าวลือเหมือนเดิมแล้วนะครับส่วนพวกข่าว Official เนี่ยก็ ตามระยะเวลาแล้วกันนะครับก็น่าจะ Official กันก็ตอนจบฤดูกาลนู่นนะครับแต่ในช่วงนี้ก็ ถ้าเด่นๆนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยถ้าข่าวเด่นๆก็น่าจะเป็นพวกเชลซีแล้วก็ อาร์เซนอลที่ต้องการคว้าโอบามายองนะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลากันไปก่อนนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ